สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาทรุ่นใหม่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ รูปร่างลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับที่มีราคารับซื้อนะครับ เหรียญละ สี่พัน บาทนะครับ ก็ผมเคยทำคลิปออกไปนะครับ มีมีมีส่งมาขายหนึ่งเหรียญนะครับ ก็ผมมีเหรียญจริงให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ ก็ตามหาเหรียญที่สองอยู่นะครับ เหรียญห้าบาทปีพศ ความจริงอ่ะรับซื้อทุกปีพศแต่ว่าขอให้เป็นลักษณะแบบที่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ มือใหม่หรือว่า คนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ดูคลิปนี้นะครับให้เข้าใจแล้วก็จะได้ค้นหาได้ถูกต้องนะครับ จะได้แบบไม่ต้องส่งรูปเหรียญธรรมดามาให้ผมดูนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าช่องอื่นรับซื้อหรือเปล่า แต่ว่าตอนเนี้ยเท่าที่เห็นนะครับ มีช่องผมที่ทำคลิปรับซื้ออยู่นะครับ เป็นเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญจริงนะครับ อันนี้คือเหรียญจริงที่ส่งมาขายนะครับ เหรียญนี้ <coughs> พิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังสำหรับมือใหม่หรือว่าหลายๆท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมถึงซื้อเหรียญละ สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ เหรียญห้าบาทเหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ แต่ว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นปีห้าแปดก็ได้นะครับ ปีห้าเก้าหกศูนย์ ปีห้าหนึ่ง ปีอะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีคุณสมบัติแบบที่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ขายได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นปีห้าแปดนะครับ แล้วก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเหรียญนี้ส่งมาขายนะครับ เหรียญนี้ส่งมาขายจากจังหวัดชลบุรีนะครับ เมื่อต้นปีพศต้นปีนี้แหละนะครับ เมื่อหลังปีใหม่ได้ไม่กี่วันนะครับ คุยกับน้องเขาก่อนปีใหม่ปลายปีหกห้านะครับ แล้วก็ต้นปีหกห้าปีใหม่ไม่กี่วันน้องเขาส่งเหรียญมาขายนะครับ เหรียญนี้นะครับห้าบาทนะครับ อันนี้ห้าบาทชัดเจนนะครับห้าบาทนะครับ เหรียญนี้บล็อกแท้นะครับ บล็อกจากโรงกษาปณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าแกะบล็อกคอมพิวเตอร์แล้วก็มาทำเองอย่างนั้นนะครับ ไม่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 ใช่อย่างนั้นนะครับ อันนี้บล็อกจากโรงกษาปณ์นะครับ ด้านหน้าก็เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือเนื้อโลหะนะครับ เป็นเหรียญผิดเนื้อ เป็นเหรียญ error coin ผิดเนื้อนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยเห็นในกลุ่มนักสะสมสักเท่าไหร่นะครับ ก็เหรียญนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญแรกๆหรือเปล่า หรือว่าคนที่เขามีเขาไม่ได้เอาออกมาโชว์นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เอาออกมาโชว์ก็ได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ยังไงก็คือรับซื้อนะครับ คุณสมบัตินะครับ เป็นเหรียญห้าบาท เป็นเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับ แต่ว่าเนื้อโลหะเป็นเหรียญสองบาทนะครับ อันนี้คือเหรียญ อ่าเหรียญสองบาทนะครับ นี่นะครับ รู้ได้ยังไงนะครับว่าเป็นเนื้อโลหะของเหรียญสองบาทนะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นดูสีนะครับ ตรวจสอบขั้นที่สองดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของเหรียญสองบาทรุ่นใหม่สีทองจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่ต้องชั่งหรอกเพราะว่าน้ำหนักกำกับอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือ ช่างโดยสยามคอยนะครับ บริษัทสยามคอยนะครับ ออกเกรดเหรียญนี้ น้ำหนัก สามจุดเก้าเก้า นะครับ ก็ถือว่า น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ของเหรียญสองบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เหรียญสองบาทปกตินะครับ อันนี้สองบาทนะครับ ไม่ว่าจะสองบาทรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ น้ำหนักจะใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ จะน้ำหนักจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญสองบาทเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ เดี๋ยวดูนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็น้ำหนัก สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เหรียญนี้ประมาณว่าปั๊มไม่ติดนะครับ แต่ว่าปั๊มไม่ติดอะผมไม่ค่อยได้ทำคลิป ผมไม่ได้ทำคลิปรับซื้อนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ก้ำกึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยผมได้มานะครับ ก็ ก็ได้มาโดยบังเอิญก็เก็บไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ชั่งให้ดูน้ำหนักเฉยๆนะครับ สี่จุด อยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักของเหรียญสองบาทนะครับ เนี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สามจุดเก้าเก้า โอเคนะครับ เนื้อโลหะเป็นเนื้อ ของเหรียญสองบาท แต่ว่าพิมพ์เป็นพิมพ์ของเหรียญห้าบาทนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ห้าบาท เพราะว่าตรงนี้ก็ห้าบาทนะครับ ช่องไหนไม่ซื้อ ช่องอื่นไม่ซื้อ ช่องนี้รับซื้อนะครับ ช่องอื่นไม่รู้ว่ามีเหรียญนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ช่องนี้รู้แล้วก็มีของจริงให้ดูนะครับ มีคนติดต่อขอซื้อมาหลายท่านนะครับ นักสะสม ในกลุ่มนักสะสมนะครับ ก็ติดต่อขอซื้ออยู่หลายท่านนะครับ แต่ก็คือ ยังไม่ได้เหรียญที่สองก็ยังไม่ได้ขายนะครับ ก็ใครมีหรือว่าใครเจอแบบนี้ก็ลองส่งรูปมาดูนะครับ เหรียญนี้น้องเขาส่งมาขายนะครับ น้องเขาได้โดยบังโดยบังเอิญนะครับ เขาบอกว่าเขาไปซื้อของที่ร้านค้าแล้วก็พ่อค้าทอนมาให้นะครับ พ่อค้าคิดว่าเป็นเหรียญสองบาทนะครับ เพราะว่าขนาดขนาด diameter ใหญ่กว่าเหรียญสองบาทเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สีเหมือนเหรียญสองบาทเลยนะครับ นี่นะครับก็ ร้านค้าเขาก็เลยเข้าใจว่าเป็นเหรียญสองบาทนะครับ แต่ว่าโชคดีของน้องเขาที่ส่งมาขายนะครับ เขาเป็นคนช่างสังเกต เขาสังเกตเห็นว่าเป็นเหรียญห้าบาทนะครับ นี่นะครับก็เลยติดต่อปรึกษาแล้วก็คุยกับผมนะครับ ผมก็โอเค ตกลงรับซื้อนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าพบเจอจริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อมูลมารับซื้อลอยๆอ่าไม่มีอะไร ขั้นตอนแนะนำวิธีการตรวจสอบให้อันนี้มีให้ทุกอย่างนะครับมีเหรียญจริงให้ดูนะครับมีวิธีการตรวจสอบนะครับมีบอกน้ำหนักชัดเจนนะครับว่าเหรียญแท้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นะครับก็ ลองค้นหากันดูแล้วกันนะครับแต่ว่าส่วนสำคัญเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเครื่องชั่งนะครับ เพื่อนๆน่าจะมีเครื่องชั่งติดไว้นะครับผมแนะนำหลายครั้งแล้วนะครับว่าควรจะมีเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับเอาไว้อะไรเอาไว้ทำไมเอาไว้ตรวจสอบนะครับตรวจสอบความผิดปกติของเหรียญเรารู้ข้อมูลของเหรียญนะครับเหมือนกับเหรียญห้าบาทเนี่ย เรารู้อยู่แล้วนะครับน้ำหนักมันหกกรัม นะครับ ห้าจุดเก้าสี่ เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ในเกณฑ์หกกรัมนะครับแล้วถ้าเราเจอเหรียญห้าบาทสีแปลกๆแบบนี้นะครับ นะครับเราเอาไปชั่งดูนะครับเอ้ยน้ำหนักมัน สี่จุด สามจุดเก้าเก้า นะครับอันเนี้ยคือเราสามารถแบบ ค่อนข้างจะมั่นใจได้นะครับว่าเป็นเหรียญ Error Coin แท้ๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้คิดไปเองนะครับเรามีการตรวจสอบทาง วิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับวิทยาศาสตร์ก็คืออะไรที่มันตรวจสอบได้นะครับไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับก็คือ <laughs> มันตรวจสอบได้นะครับมันต้องแบบมีเหตุและผลนะครับอันนี้ก็คือเหตุและผลที่ผมเอามาให้ดูนะครับเหรียญ ตัวเปล่าของเหรียญสองบาทนะครับ หลุดไปยังบล็อกแม่พิมพ์ของเหรียญห้าบาทนะครับแล้วก็ตีเหรียญปั๊มเหรียญออกมานะครับเป็นเหรียญห้าบาทสีทองเป็นเหรียญห้าบาท เหมือนกับสีเหมือนเหรียญสองบาทนะครับและน้ำหนักเท่ากับเหรียญสองบาทนะครับเป็นเหรียญ Error Coin ที่มีราคาแล้วก็ผมคิดว่า ราคาน่าจะปรับ เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีการพบเจอเพิ่มหรือว่าถ้าเกิดว่ามีการพบเจอกันบ่อยขึ้นนะครับโอกาสก็ราคาจะสูงขึ้นมันก็มันก็ค่อนข้างจะยากนะครับแต่ก็คือผมก็รับซื้อมาตลอดนะครับผมทำคลิปรับซื้อเดือนหนึ่งละเดือนหนึ่งประมาณสองครั้งอ่ะสองคลิปอ่ะสำหรับสำหรับเหรียญชนิดนี้นะครับซึ่งผมก็พยายามทำคลิปเพื่อที่จะอธิบาย ให้เข้าใจนะครับที่มาที่ไปวิธีการตรวจสอบนะครับเพราะว่าถ้าผมมาหยิบเหรียญมาแค่เนี้ยแล้วบอกว่ารับซื้อเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญละ สี่พัน จบนะครับเหรียญห้าบาทสีทองเหรียญละ สี่พัน จบนะครับเพื่อนๆไม่รู้วิธีการค้นหาไม่รู้วิธีการตรวจสอบนะครับอันนี้ผมแนะนำให้หมดนะครับชั่งน้ำหนักน้ำหนักก็บอกอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณสี่กรัมน้ำหนักจะเท่ากับเหรียญสองบาทนะครับเหรียญห้าบาทปกติน้ำหนักจะอยู่ที่หกกรัมนะครับอันนี้ก็คือความชัดเจนที่ ไปตรวจสอบไปค้นหาแล้วก็ไปทดสอบกันเองได้นะครับ คัดกรองเหรียญให้ผมก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเจอ ค่อยส่งมาให้ผมนะครับช่วยคัดกรองให้ผมนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าส่งเหรียญมาให้ผมหมดเลยนะครับเนี่ยส่งมาให้ผมเยอะมากนะครับเหรียญห้าบาทธรรมดาปีห้าแปดวันหนึ่งส่งมาแบบ เยอะนะครับก็ก็คือแบบท่านไม่ได้เข้ามาดูคลิปที่ผมอธิบายนะครับถ้าท่านได้ดูคลิปเหมือนได้ดูคลิปนี้จนจบอ่ะ ผมเชื่อว่าอย่างน้อยท่านต้องเข้าใจ นะครับว่าผมรับซื้อแบบไหนและวิธีการตรวจสอบเหรียญอ่ะ มียังไงบ้างมีอะไรบ้างในการตรวจสอบว่าเป็นเหรียญแท้หรือเปล่าว่าเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อหรือเปล่านะครับเนี่ยที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คืออยากให้เข้าใจนะครับก็คือจะได้ไปค้นหาแบบตรงจุดแล้วก็ เข้าใจอ่ะนะครับก็คือจะได้เจอก็ได้ส่งมาขายได้เงินไปนะครับอันนั้นคือจุดประสงค์นะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับช่องไหนไม่ซื้อช่องนี้รับซื้อนะครับลองเช็คดูนะครับมีช่องไหนรับซื้อหรือเปล่าเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับเหรียญละ สี่พัน นะครับถ้ามีช่องไหนรับซื้อก็ลองลองเปรียบเทียบราคาได้นะครับว่าซื้อราคาเท่าไหร่นะครับก็โอกาสในการเลือกที่จะขายก็เป็นของท่านของเจ้าของเหรียญนะครับช่องไหนซื้อแพงก็ส่งไปขายช่องนั้นได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มีช่องไหนรับซื้อส่งมาขายช่องผมได้เลยนะครับผมยินดีรับซื้อซื้อมาแล้วนะครับเนี่ยเหรียญจริงซื้อมาแล้วออกเกรดด้วยนะครับเหรียญแท้แน่นอนนะครับที่สำคัญก็คือพบเจอจริงในระบบหมุนเวียนนะครับพ่อค้าร้านขายของชำทอนให้น้องเขานะครับนี่นะครับเจอจริงนะครับเนี่ยส่งมาขายจริงๆและที่สำคัญก็คือซื้อจริงด้วยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ